นะครับเลือกเอาคนที่ดีมีอุดมการณ์หน่อย นะครับไอ้สสบางคนเนี่ยนะครับ เคยโทรศัพท์มาข่มขู่ผมพี่เดถ้ามาหยุดวิพากษ์วิจารณ์คดีแตงโมนะ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการนอกระบบกับพี่ผมจะพาพี่ไปสามจังหวัดชายแดนใต้และอาจจะไม่ได้กลับมานะผมใช้วิธีการนอกระบบถ้าเป็นคนอื่นแล้วผมจะส่งคนไปกระทืบพี่ ไอ้สสคนเนี้ย ลาออกแล้วก้มกราบลงกับพื้นน่ะ เตรียมไปรับหมายหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนกองปราบปราม กองกำกับการหนึ่งได้เลยนะผมโทรแจ้งแล้วว่าคนนี้หมดสภาพความเป็นสสแล้วเดี๋ยวเขาก็จะออกหมายเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาข้อหาความผิดต่อเสรีภาพข่มขืนใจผม ผมไม่ยอมความไงก็ส่งเดี๋ยวก็ เอาไปสั่งฟ้องส่งอัยการก็ส่งศาล คนอย่างผมไม่มีใครมาเคลียร์ได้ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นนักการเมืองปากดีขี้โม้หรือจะเป็นยูทูบเบอร์ นักร้องเรียนผมก็ดำเนินคดีถึงที่สุด คุณอาจจะชนะ ในมือถือในโลกโซเชียลคุณก็เป็นฮีโร่ในโลกออนไลน์ผู้พิทักษ์ความเป็นธรรมในมือถือ แต่สุดท้ายคุณต้องไปสู้ในศาล ถ้าสิ่งที่คุณพูดไปเป็นความจริงคุณก็ต้องติดคุกก็แค่นั้น นะฮะนี่คือตัวผมนะ นะครับเรื่องกองสลากพลัด กองสลากพลัดนี่นะผมดูแล้วเนี่ยหลายๆคนเขามองเลยว่าเอ๊ะ ดี เอส ไอ เนี่ยนะหรือว่าหน่วยงานเนี่ย พวกปปสอะไรเนี่ยเล่นลิเกหรือเปล่า นะเขาบอกว่าอะไรการอายัดต่างๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เป็นหน่วยงานไหนในกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ไม่รู้ว่า ดี เอส ไอ หรือปปสเนี่ยไปอายัดบัญชีแต่ปรากฏว่าน็อตกองสลากถอนเงินออกไปหมดแล้วสามร้อยกว่าล้าน นะครับสวท่านหนึ่งท่านออกมาพูดในเรื่องจริงนะก็บอกว่าไปอายัดแล้วเหลือเงินอยู่หมื่นเดียว ผมฟังฟังแล้วมันยังไงไงนะก็ฝากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาเนี่ยเฮ้ยมันมาเล่นลิเกเปล่า แล้วน็อตกองสลากก็เคยออกมาพูดว่าผมโดนอายัดเงินหมดแล้วเอ๊ะสิ่งที่เขาพูดนี่มันมันไม่ค่อยสอดคล้องเลยนะ นะก็แสดงว่าสิ่งที่น็อตพูดนี่มันก็เป็นไงไม่สอดคล้องคือโดนอายัดเงินแค่หมื่นเดียว ฮะแปดบัญชีก็ไม่กี่ตังค์ นะเหมือนกับแบบอายัดไม่ทันอะไรทำนองนั้นนะ ผมดูไปดูมาในหน่วยงานในกระทรวงยุติธรรมบางหน่วยที่ไปอายัดเงินบัญชีน็อตกองสลากตกลงอายัดได้หมื่นเดียวนะ นะและที่ผ่านมาก็ตำรวจหรือใครอายัดตู้ห่าวแสนเดียว <laughs> ไม่รู้หน่วยงานตำรวจหรือหน่วยงานไหนก็ไปอายัดได้แสนหนึ่ง ตู้ห่าวน็อตกองสลากอายัดได้อ่าหมื่น ผมดูแล้วเนี่ยในประเทศไทยตำรวจ หรือกระทรวงยุติธรรมเนี่ย มันจะมีความน่าเชื่อถือบางคนเขาบอกว่ามันเล่นลิเกหรือเปล่าบางคนบอกว่าใช่ลิเกเป็นงิ้วบ้างลำตัด และสิ่งที่น็อตกองสลากบอกผมหมดตัวแล้วไม่มีค่ารถมันก็จะไม่ใช่เรื่องจริงหรือเปล่าเพราะว่าคุณโดนอายัดแค่หมื่นเดียว หลักฐานตรงนี้มันชัดแล้วเพราะท่านสวท่านออกมาพูดเนี่ย เออ ประเทศไทย ตกลงว่า คดีพนันออนไลน์ขายสลากเกินราคาฟอกเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณน็อตคุณตู้ห่าวเนี่ยมันจะมีใครติดคุกไหม หรือว่ามันเป็นการ แสดง ฮะ ผมดูแล้วมันจะเหมือนการแสดงหรือเปล่านะครับมันจะเหมือนการแสดงหรือเปล่าเนี่ยมันยังไงเนี่ย เออดูแปลกๆนะคดีคุณน็อตแกก็บอกแกหมดเงินหมดทองแล้วแต่แหล่งข่าวบอกว่า นะอายัดได้หมื่นเดียวแล้วคุณน็อตจะหมดเงินหมดทองได้ไงแล้วทำไมอายัดไม่ทัน คดีต่างๆฟอเร็กดีเจแมนกับใบเตยก็แจ้งข้อกล่าวหาจะไปถึงศาลไหมเนี่ย ถึงศาลจะหลุดไหมเนี่ยพิงกี้ก็ได้ประกันตัวมาแล้ว กำไลข้อเท้าก็ ถอดแล้วแสดง ละครก็ได้แล้วขึ้นปกหนังสือก็ได้แล้วสรุปแล้วจะมีใครติดคุกไหมเนี่ย พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เราเป็นรายการที่ให้ความรู้ นะครับพี่น้องครับนะสบายๆกัน วันจันทร์เนี่ยนะครับผมจะให้ทนายความไปยื่นฟ้องหมอแล้วก็โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนทางฝั่งธนบุรี ไปรักษาตัว นะเขาสายตาสายตาสั้นสายตาเอียงเขาก็เลยไปทำเลสิก แต่ปรากฏมันทำไม่ได้ นะเรื่องมันสั้นมากเอียงมากก็เลยไปทำการรักษาอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะ นะฮะ นะครับ นะเขาเรียกว่าอะไรที่ดูนะสักครู่นะฮะอืม เดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะ นะคือ ลูกความผมเนี่ย นะครับเป็นนักเรียนนอกนะสายตาสั้นเอียงเขทำเลสิก แล้วไปใส่เลนส์เสริมเขาเรียกว่า ไอ ซี แอล นะฮะจริงๆแล้วเขา เขาตาตาสั้นตาเอียงตาเขเนี่ยมันใส่ ไอ ซี แอล ไม่ได้แต่หมอเนี่ยก็ดันไปทำ พอทำเสร็จปุ๊บโอ้โห เกิดภาพทับเชิงซ้อนกันเลยเช่นเห็นคนหนึ่งคนเป็นสองคนถนนหนึ่งเส้นเป็นสองเส้นทางใช้ชีวิตไม่ได้ขับรถไม่ได้ไปไหนมาไหนไม่ได้ต้องมีคนจูงเหมือนคนตาบอด นะครับลูกความผมคนนี้ชื่อนายภาสกรสกุลศิลปะก่อน อันนี้น่าสงสารมากเลย นะครับ เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ฟ้อง หมอจักษุกรรมและเลสิกโรงพยาบาลชื่อดังย่านฝั่งธน นะครับไม่สามารถใช้ชีวิตนะครับวันจันทร์นี้ยื่นฟ้องครับเรียกค่าเสียหายทั้งหมดสามสิบสองล้าน นะครับในวันจันทร์นี้จะไปฟ้องที่ศาลแพ่งธนบุรีอันนี้คือหนึ่งเรื่อง เล่าให้ท่านฟัง ว่าสายตาสั้น สายตาเอียงสายตาเขทำเลสิกใส่เลนส์เสริม ไอ ซี แอล ไม่ได้อย่าไปทำนะครับ กลายเป็นคนเห็นภาพทับซ้อนมองคนคนเดียวมองคือมองเห็นเป็นสองคนถนนเส้นเดียวเป็นสองสองเส้นน่ากลัวมาก เนี่ยโรงพยาบาลเอกชนใหญ่เลยฝั่งธนชื่อดังเลยล่ะ เนี่ยวันจันทร์เดี๋ยวให้ทนายไปฟ้องแล้ว นะครับนี่เล่าให้ท่านฟังนะ แล้วก็วันจันทร์ สิบโมงเช้าผมจะเป็นทนายความแล้วก็พาท่านอดีตสสอนุรักษ์สสเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยมุกดาหารลูกความผมไปยื่นฟ้อง อดีตอธิบดีกรมน้ำบาดาลคุณศักดาเป็นจำเลยที่หนึ่ง นะแล้วก็นายอะไรจตุพรมั่งบุรุษพัฒน์มั่งปลัดกระทรวงทรัพยากรเป็นจำเลยที่สอง แล้วก็ลูกชายคุณบรรหารนายวราวุธ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรจำเลยที่สามในความผิดเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับเรื่อง ร่วมกัน ทำเอกสาร เท็จนะนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องการรายงานข้อมูลว่า นายอนุรักษ์ ตบทรัพย์ นะครับอธิบดีกรมน้ำบาดาลนายภูวดลจำนวนสิบล้านซึ่งนายภูวดลก็ไปเบิกความในศาลแล้วว่าไม่มีการตบทรัพย์สิบล้าน เนี่ยนะครับก็ไปฟ้องจำเลยสามคนอดีตอธิบดีกรมน้ำบาดาลจำเลยที่หนึ่ง คุณศักดาสองปลัดกระทรวงทรัพยากรจำเลยที่สองสามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรจำเลยที่สามวันจันทร์สิบโมงเช้านัดผู้สื่อข่าวแล้ว เดี๋ยวจะแจ้งหมายข่าวในวันจันทร์ นะครับนะก็ฟ้องร้องกันไปผิดถูกก็ศาลตัดสิน นะช่วงใกล้เลือกตั้งคดีความต่างๆเขาจะตามกันมาเยอะ นะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ นะ นะอืมนะครับ เรื่องต่อไปก็เรื่องมนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยน หรือแสง flare นะหมอคนหนึ่งนะ อันเนี้ยเป็นการที่เขาเรียกหลอกลวงประชาชนอย่าไปหลงเชื่อ การกระทำดังกล่าวเนี่ย ถ้ามีเจตนาในการที่จะนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อ้างว่าถ่ายภาพว่าเมื่อสิบปีแล้วในต่างประเทศ ทั้งๆที่มันไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแต่คุณไปบอกว่ามนุษย์ต่างดาวระวัง อาจจะเข้าข่าย ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่ก็เป็นหน้าที่ตำรวจครับอย่านั่งเฉยเลยครับนะตำรวจที่ดูแลไซเบอร์ไปดูแลที่ปล่อยให้เขาโพสต์เอเลี่ยนเอเลี่ยนเนี่ยดังไปหมดแล้วมันไม่มี ผู้เชี่ยวชาญด้านกล้องเขาบอกมาแล้วว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่เอเลี่ยน นะครับ นะมันเป็นลักษณะของการถ่ายภาพย้อนแสงแล้วมันมีแสงสะท้อนสะท้อนอะไรเนี่ยที่เขาเรียกว่าแสง flare แสง flare เนี่ยอย่าปล่อยให้คนแบบเนี้ย มาสร้างกระสงกระแสสร้างอะไรต่างๆนะ ควรจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับเรื่องการหลอกลวงประชาชนเหล่านี้ นะครับ เออ อ่านะครับบางคนบอกอาจารย์เดชาไลฟ์ไม่แจ้งเตือนทาง TikTok โอ้ยเดี๋ยวนี้มันปิดกั้นเยอะ นะก็ค่อยๆแชร์กันไปแล้วกัน นะก็ขอบพระคุณครับที่ถามมานะฮะ นะครับนะบางทีมันก็ไม่เตือนแม่อะไรก็ไม่เป็นไรหรอกใครชอบก็เข้ามาเป็นรายการให้ความรู้เออ นะนะครับ รังสิมันต์โรมโดนฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายร้อยล้านหมิ่นสว ก็ ถ้าทำหน้าที่โดยสุจริตก็ไม่ต้องกลัวครับคุณโรมผมเป็นกำลังใจให้ไม่ต้องกลัวถ้าสุจริต บ่อนพระรามสามที่มีการยิงกันตายในบ่อนแล้วตำรวจบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิดโอ้ยยำคดีเลิกไปหมดแล้วยำคดีหมดแล้ว ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพื่อสังคมชื่นชมคุณทนายขอบคุณครับอ่า ครับ อ่าโดนหลอกโอนเงิน call center โอ้โหเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะกระทรวง ดี อี เอส กสทชตำรวจไซเบอร์ก็ต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นตอเต็มบ้านเต็มเมือง เต็มบ้านเต็มเมืองครับ